นอกจากจะเป็นชาติแรกที่ให้เหรียญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกมแล้ว ยังเป็นชาติแรกที่เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมูลค่าสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น เราต้องไปติดตามดูกันนะครับ ไป
ละโบยบิน มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายมดสุขุสุคนมาพบกับสมจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นั้น สมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าเที่ยวบินจากจีนจะลงจอดที่สนามบินในประเทศไทยกว่า หนึ่งพันหกร้อย เที่ยวในอีก สอง เดือนข้างหน้านะครับ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นี้นะครับ สมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับกัมพูชาได้กลายเป็นชาติแรกที่เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมที่มีมูลค่าถึง ยี่สิบแปด ล้านบาท แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้นะครับ สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่าใน อี พี นี้นะครับ สมจิตจะมานำเสนอ สาม ประเด็นด้วยกัน หนึ่ง กัมพูชานอกจากจะเป็นชาติแรกที่ให้ซิงเหรียญมากที่สุดในซีเกมแล้วนะครับ ยังเป็นชาติแรกที่เก็บค่าลิขสิทธิ์ที่มีมูลค่าสูงมากๆนะครับผม สอง จะเป็นมุมมองของชาวไทย เราต้องไปดูกันว่าชาวไทยจะมีมุมมองอย่างไร และสุดท้าย สาม ก็จะเป็นมุมมองของสมจิตเองนะครับผม และต่อไปนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดของหัวข้อในวันนี้ ซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น เราต้องไปติดตามดูกันนะครับ พี่พีซีทั้งหลาย กัมพูชากลายเป็นชาติแรกที่ขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกม โดยให้เหตุผลว่าทุกประเทศเรียกร้องให้เริ่มทำสิ่งนี้นะครับผม นั่นหมายความว่าไม่ใช่ความคิดเห็นของกัมพูชาเพียงชาติเดียว แต่เป็นการตกลงระหว่างบรรดาชาติที่เข้าร่วมกองประชุมในประเทศกัมพูชานะครับผม วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ cambodia สองพันยี่สิบสาม ดอท คอม นะครับ รายงานว่าคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง หรือว่าแคมซอก ได้เปลี่ยนแปลงประเพณีเดิมนะครับ ของการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมโดยการริเริ่มขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด วัดจำเริญเลขาธิการการแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม เผยว่าซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่ละชาติจะได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟรีนะครับ จากชาติเจ้าภาพอย่างไรก็ตามซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ถือเป็นเรื่องใหม่ในการขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดหลังจากได้รับความเห็นชอบร่วมกันจากสมาชิก สหพันธ์ซีเกมในการประชุมสภาซีเกม ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมา วัดจำเริญกล่าวอีกว่าทุกประเทศเรียกร้องนะครับให้กัมพูชาเริ่มทำสิ่งนี้ เนื่องจากการขายลิขสิทธิ์ได้กำไร แต่ในอดีตจะออกอากาศโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนำไปสู่การสูญเสียมูลค่า เน้นย้ำว่าการจะมีประโยชน์ใดนั้นต้องมีมูลค่าจากการขายลิขสิทธิ์ กัมพูชาจึงประสบความสำเร็จในการริเริ่มขายสิทธิ์การออกอากาศและได้รับสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด โดยในขณะนี้นะครับมีอยู่สองประเทศ ที่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดจากกัมพูชาได้แก่เวียดนามและมาเลเซีย ซึ่ง วี ที วี แคป เป็นเจ้าแรกที่ได้รับลิขสิทธิ์ทั่วประเทศในเวียดนาม หลังมีพิธีลงนามเซ็นสัญญานะครับระหว่าง วี ที วี แคป และเวียดนาม Feature Media Joint Stock Company on Media ส่วนอีกเจ้านะครับคือสภาปาราลิมปิกของมาเลเซีย ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางซีเกมและอาเซียนพาราเกมส์ สองพันยี่สิบสาม จากกัมพูชานั่นเอง ทั้งนี้นะครับมีรายงานว่ากัมพูชาเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเป็นเงินถึง แปดแสนเหรียญเลยทีเดียวนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท ถือว่าเป็นค่าลิขสิทธิ์ที่สูงมากๆเลยนะครับผม ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับ ชาวไทยเองก็ไม่พอใจต่อกับการเก็บลิขสิทธิ์เจ้าแรกก็คือกัมพูชานะครับ แต่ว่าทางกัมพูชาก็ยืนยันว่าเป็นการตกลงเห็นดีบรรดาสมาชิกสภาซีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเดือนมกราคมปีนี้นี้เองนะครับ ต่อไปนะครับสมจิตจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร เมื่อมีประเด็นนี้ขึ้นมา เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าแสดงว่าผู้นำเขาเก่งกล้าคิดกล้าทำความจริงก็น่าจะมีตั้งนานแล้วนะครับผม แต่นะครับชาวไทยบางท่านก็ไม่เห็นดีกับประเด็นนี้นะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่สองจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าไม่ต้องชื่อนะ ไทยรายงานทางโทรศัพท์เอา แต่พร้อมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาเสมอ ไม่ถ่ายทอดไม่เป็นไรนะครับผม เรามาต่อที่มุมมองที่สามจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่ากีฬาพื้นบ้านก็เยอะบางประเภทก็ห้าม ส่งราคาโคตรสูง ขนาดนี้ร้อนเงินและดูออกไทยคิดดีๆนะ เอาเงินไว้ทำอย่างอื่นให้ประเทศชาติดีกว่านะครับผม เรามาต่อที่มุมมองที่สี่กัน จากไทยคนนี้มุมมองว่า ราคาขนาดนี้ได้ดูกุนขะแมร์กับหมากรุกขะแมร์ก็คุ้มแล้วนะครับผม เรามาอัดท้ายด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าไม่ต้องเชื่อซื้อมานะ ไม่ดูเอาแค่ข่าวมาก็พอว่าแพ้หรือชนะ แล้วก็เอาเงินที่จะซื้อ ไปเช่าโรงแรมดีกว่า ให้นักกีฬาไทยได้พักจ้างหมอของเราไปดูแลนักกีฬาให้เยอะๆนะครับผมก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อนักกีฬาของชาติไทยนั่นเองนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยที่มีต่อประเด็นที่ทางกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จะเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับมูลค่า แปดแสนเหรียญหรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับสมจิตก็มีมุมมองอย่างนี้นะครับผมในมุมมองของสมจิตสมจิตคิดว่าราคาลิขสิทธิ์ก็สูงมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้ามีการเก็บลิขสิทธิ์เจ้าภาพซีเกมครั้งต่อไปก็ต้องเก็บด้วยเพื่อเป็นการเอกภาพกันและไม่เอาเปรียบชาติอื่นๆซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง นี้ก็เห็นว่าทางกัมพูชาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎกติกาต่างๆนะครับการเอากีฬาพื้นบ้านกีฬาพื้นเมืองเข้ามาก็เยอะรวมไปถึง ที่พักด้วยนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีที่พักเป็นโรงแรมให้แก่นักกีฬานานาชาติแต่ปีนี้ทางเจ้าภาพก็มีมุมมองว่านักกีฬาก็ต้องอยู่บ้านพักนักกีฬาและที่พักของนักกีฬาก็ต้องได้มาตรฐานไม่ใช่แค่มาตรฐานซีเกมแต่ต้องเป็นมาตรฐาน โอลิมปิกด้วยนะครับผมก็เห็นหลายๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลง แต่ก็หวังว่ามันจะดีต่อชาติของพวกเขาและที่สำคัญก็ต้องดีต่อบรรดาชาติที่เป็นสมาชิกอาเซียนด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่ผลดีหรือผลไม่ดีนั้นก็ต้องติดตามกันต่อๆไปนับแต่นี้ไปก็ยังเหลือเวลาเคาน์ดาวน์นะครับนับถอยหลังอยู่ที่หกสิบเก้าวันเท่านั้นเองที่สำคัญที่สำคัญนะครับถ้าเรื่องเก็บลิขสิทธิ์เป็นความเรียกร้องจากนานาชาติหรือว่าจากบรรดาชาติประเทศอาเซียนก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าทุกๆชาติก็เห็นดีเห็นพร้อมกันแล้วนะครับแต่หวังว่าทุกๆอย่างจะนำไปสู่เรื่องดีมากกว่าเรื่องเลวร้ายนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของสมจิตและมุมมองของชาวไทยส่วนพี่ๆน้องๆมีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยเดี๋ยวสมจิตจะไล่ไปอ่านนะครับผมและวันนี้นะครับสมจิตนำเสนอใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ก่อนจากกันในวันนี้สมจิตขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสื่อได้ขายมานขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวและชีวิตการทำงานก่อนจากกันในวันนี้สมจิตขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนั่นเองนะครับเจอกันนะครับพี่ๆน้องๆทั้งหลายเจอกัน